นายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดพร้อมกับทีมงานก็เดินทางไปยังอาคารพาณิชย์ภายในซอยพระเนียดพัฒนา หมู่ที่หนึ่งตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะหลังจากที่ได้รับการร้องขอความช่วยเหลือจากนางสาวเมสราปิติแสงเป็นเจ้าของร้านขายส้มตำเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกเซลล์ปล่อยเงินกู้ดอกโหดร้อยละสี่สิบห้าต่อเดือน ควงปืนบุกมาพังร้านทุบทำลายข้าวของได้รับความเสียหายนะคะ มีการไปสอบถามนายบันเทิงศักดิ์พ่อของนางสาวเมสราบอกว่าผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาข้างบ้านพอเข้ามาแล้วก็เอาขวดมาโยนใส่รถจักรยานยนต์แล้วก็พังข้าวของในบ้านจนพังเสียหายหมดตนจะออกไปแจ้งความก็ออกไปไม่ได้นะคะเพราะว่าถูกข่มขู่ไว้ว่าถ้าออกจากบ้านจะยิงทิ้ง ขณะที่นางสาวเมสราเปิดเผยว่าครอบครัวตนเองเนี่ยอยู่ด้วยกันห้าคนพ่ออายุห้าสิบห้าปีแม่ห้าสิบหกปีแล้วลูกสิบขวบแล้วก็หลานห้าขวบครอบครัวมีฐานะยากจนนะคะพ่อประกอบอาชีพเป็นพนักงานขับรถขนส่งแม่เป็นแม่บ้านไม่ได้ทำงานเนื่องจากป่วยเป็นโรคประจำตัวหลายโรคตนแล้วก็ครอบครัวพากันมาเช่าอาคารพาณิชย์แห่งนี้เนี่ยมาขายข้าวแกงแล้วก็มาขายอาหารตามสั่ง ขายได้ประมาณสี่เดือนแต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจก็เลยเป็นการมีการไปขอยืมเงินจากเซลล์เงินกู้นอกระบบ กู้เงินมาจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะแต่ว่าได้รับเงินมา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นมีค่าหักสัญญาด้วย หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากนั้นเนี่ยต้องส่งวันละเก้าร้อยบาทจำนวนยี่สิบสองวันเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท พอมาคิดเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคิดเป็นดอกเบี้ยเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ทีนี้มาขาดส่งได้ประมาณสามวันเนื่องจากฝนตกขายของไม่ได้ขายของได้แค่เพียงสองร้อยบาท ตนมีการโทรศัพท์ไปแจ้งให้เซลล์ทราบนะคะแต่ว่าเซลล์เนี่ยไม่ยอมค่ะทำให้ถูกมาบุกพังร้านมาทุบรถจักรยานยนต์แล้วก็อุปกรณ์ทำมาหากินได้รับความเสียหายแต่ว่าเบื้องต้นหลังจากที่แอดมินเพจ สายใหม่ต้องรอดตรงนี้มาลงพื้นที่นะคะมีการประสานในเรื่องของการเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองชลบุรีแล้วค่ะ